สวัสดีครับ ช่างใหม่รับซ่อมเกียร์ออโต้นะครับผม นี่ก็มา test drive กันนะครับ หลังจาก overhaul เกียร์ออโต้ไปแล้วก็ ผลก็ปรากฏว่าก็ใช้งานได้ปกตินะ เกียร์เป็นปกติแล้วแต่คันนี้มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งครับ น้ำมันเกียร์ออโต้ร้อนถึงองศาเซลเซียสเวลา kick down เวลาซัด ความร้อนจะขึ้น อันนี้ถ้าเจ้าของรถเขาไม่แก้ตรงนี้ด้วย ผมบอกได้เลยว่า เกียร์ออโต้ที่ผมทำไปด้วยความประณีตจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะ O-ring และชุดผ้าคลัตช์ ถ้าเจอความร้อนเข้ามากๆ ก็อยู่ไม่ทนครับ แล้ว ผ้าคลัตช์กับ ชุดเบรกแบนหรือว่า ชุด O-ring ชุดซ่อมเนี่ย คันนี้ลูกค้าบอกว่า งบ งบไม่จำกัดนะ ผมก็เลยจัดชุดใหญ่ให้ เป็นชุดที่ ดีที่สุด ที่ผมเคยทำมาเลยนะ พอลูกค้าบอกเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา ก็เลยจัดชุดใหญ่ให้ เป็นชุดที่ชุดซ่อมก็ ยู เอส เอ ครับอเมริกา ผ้าคลัตช์ก็ เลเบตอสเป็นผ้าคลัตช์แท้ติดรถแท้ทุกอย่าง แต่ถ้าสิ่งที่ผมใส่ไปเนี่ย แล้วเจ้าของเขาไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมแก้ไข ความร้อนอุณหภูมิน้ำมันเกียร์เนี่ยคือ คือจบนะ คือสิ่งที่ผมทำมันก็เหมือน ไม่มีผลอะไรไม่มีค่าอะไร อยากให้ลูกค้าได้ทำนะครับผม ก็ ติดออยติดออยแยกมาก็ ผมรับติดอยู่หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ไม่ใช่ออยเชียงกงนะครับ เป็นออยเกียร์แยกที่ ตามพวกรถ เอ่อซุปเปอร์คาร์พวกอะไรพวกนี้เป็นเกรดของรถพวกนั้นที่เขาใช้กันนะ ก็เป็นออยอย่างดี ก็ของเชียงกงก็ราคาถูกลงมาครับ ถูกลงมาเยอะเลยแหละ แต่ว่า คือก็ไม่มีรับประกันงานนะ ไม่มีเพราะว่ามันเป็นของเชียงกง เชียงกงก็คือ มือสองใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่รู้ว่า วันนี้วันไหนมันจะแตกออยเกียร์นะ พอออยเกียร์แตกน้ำมันเกียร์รั่ว พอน้ำมันเกียร์รั่วหมดก็ ไม่มีน้ำมันไฮดรอลิกไปดันพวกลูกสูบจับคลัตช์ต่างๆนะ ก็ก็มีค่าเท่ากัน ก็ฝากเอาไว้นิดนึงนะครับสำหรับ เจ้าของรถนะครับ ที่ที่รักรถจริงๆนะผมผมบอกได้เลยว่า ไม่มีอะไรดีและถูก ทุกอย่างมีราคาและต้นทุนของมันครับ ที่ซ่อมแพงๆก็คือ ก็คือชุดซ่อมหรืออะไรเป็นชุดอะไรที่ใส่เข้าไปนี่คือแบบก็ตามตามราคานะผมคงไม่เอาชุดโนเนมไปใส่หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ผมนะผมมีจรรยาบรรณพอ ก็เกียร์ลูกนี้ก็จบไปอีกหนึ่งลูกนะครับผมสำหรับการโอเวอร์ฮอนเกียร์ออโต้เข้า R และเข้า D กระตุกแรงมากตอนนี้ก็ปกติแล้ว การเข้าเกียร์ต่อเกียร์คือนุ่มแล้วไม่มีไม่มีช่วงจังหวะกระตุกนะก็ปกติครับผม ก็ถ่ายไว้เป็น story ของรถคันนี้นะครับ Toyota Hilux Vigo ขับสี่โอ้โหออกมาขนาดนี้ภูเก็ตภูเก็ตโอเคครับผม ก็ช่างใหม่รับซ่อมเกียร์ออโต้นะครับทุกรุ่นนะครับศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก ห้าครับก็มีอะไรก็ปรึกษาได้นะครับสวัสดีครับ